เหนื่อยๆนิดนึงนะเหมือนจะป่วยๆกันหลายคนนะ เราหวังว่าคู่สุดท้ายครับจะมาเติมความสดชื่นให้เราครับคุณแชมป์
ครับ
สถานการณ์วันนี้โอ้โหในตารางสูสีเลยนะคู่นี้ เป็นทางด้านหลอกหลอนนะฮะอยู่อันดับที่แปดพบกับ WarmeR อันดับที่เจ็ดครับห่างกันแต้มเดียวโอ้โห อ้าวลูกนี้
พี่ตาม ไอ้เหี้ยบอลนะระวังข้อเท้าด้วยครับอันตรายนะ พี่เดช ให้มา
ไปแล้วครับเม้งครับ
สวยครับ
แทงแล้วโอ้โห งัดได้โอ้โหไม่ดีเท่าไหร่ครับ
โอ้โหลูกนี้จ่ายสวยมากครับ แม่ น่าเสียดายฮะ เอาใหม่ฮะหลอกหลอนระวังครับตัวเปียกน้อยด้วยครับวันนี้ฮะ มากันเหมือนไม่ครบเลยฮะ มาอยู่ที่ดุล ดุล ให้มาเจ้าลำฮะ วี พี่ชาย พี่ชายที่แสนดีพี่กลัวครับ กลัวน้องไม่ได้ตังค์นะ น่ารักจริงนะเวลาขึ้นขึ้นบ้านใหม่ซื้อของเข้าบ้านผมด้วยนะฮะ ผมจองนะฮะแต่ละคนนะผมเลือกไปแล้วครับ เอาละดูนะ ดูเกมต่อเลยครับ มีกำลังใจมากขึ้นมาเลยนะ ตรงนี้ติดที่เป็ด
เจ้าเราขึ้นมาได้มาดูอยู่นะ โอ้ย ซัดเป็นข้อ
โอ้โห พ่อนะ
นำแล้วครับหลอกหลอนนะอันดับแปดครับ
ใช่ฮะ โอ้โห เอาใหม่ครับ WarmeR นะเวลายังมีอีกเยอะครับ มากันใหม่ฮะพี่เป็ดฮะ
นี่ฮะ
ยิงเลยฮะนี่ฮะ
นี่ฮะเมียนันดาเอฟลิงแฮมฮะเป็นไอดอลนะจะตัดตรงเดียวกันเลยนะฮะ นี่ฮะอาจารย์เป็ดของผมฮะ ทางเตะขึ้นมาครับผู้รักษาประตูโซนนิกกี้ครับ นิกกี้ซัดแล้ว
โอ้โห
วันนี้ให้เขายืนขึ้นเป็นกองหน้าเลยฮะทางด้านหลอกหลอนนะ
แม่เราหลอนเจ้าปอนนะเพิ่งตื่นหรอ
อ่าใช่ครับ กี่โมงแล้วนะตอน
นอนสบายเลย
อ่า ที่ตาก็ยังติดอยู่ที่หางตาซ้ายเลยนะ ติดครับตรงนี้ไหมติดดีมีเตะมาเลยนะไม่มีใคร
ตามใหม่ครับ
นี่ฮะ
เออ
พี่หนุ่มนะ คือพี่หนุ่มอีกทีนึงฮะ พี่ตั๊กครับ นี่ไหลให้กับเม้งฮะ
อ้าววันนี้เพื่อนเลิกไปไหนฮะ
เริ่มเมื่อกี้ยังอยู่นะฮะแต่ยังไม่ลงนะ
ยิงโอ้โห แม่ตีเซฟไปได้ครับแม่ เกือบไปแล้วครับเสาแรกครับ
อาจารย์เปาเต็มที่นะวันนี้
ตรงนู้นลูกนี้ครับ วอร์เมอร์ฮะ
อ้าวเป็นไรหรือเปล่าครับ ดุลนะ
จุดนะ
ดุลของเราครับ ได้
ลูกนี้ฮะ เอาอยู่ที่พี่ตั๊กยกมาไม่มีใครครับเก็บไว้ได้ครับ
พักครับ
อ่าลูกนี้ครับ
ไม่ยิงโอ้โห
อีเป็ดพุ่งมาใหม่
ผมได้มีผู้บรรยายสาวด้วยนะครับคุณแชมป์
ใช่ฮะ มาดิฮะ
ให้เมียผมพาครับ
น้องน้ำฮะ มาเป็นพิธีกรรับเชิญเราพักหนึ่งฮะหายไปเลยฮะ
หายไปเลยครับ
อ่าลูกนี้วอลเกอร์ครับได้ฟรีคิกครับ เล่นเร็วไม่ได้นะฮะฟังเสียงนกหวีดนะ
แกบอกแกขอไปอัพหนังหน้าก่อนนะฮะแกถึงจะออกทีวีนะ ฝั่งเตะลูกนี้ครับเม้งฮะไหลไปได้พี่เป็ดอนาดาคืนมาเม้งยกหลบยังไงฮะ ตัดขึ้นมาตรงนี้นัดได้ยิงโอ้โหติดนะ ขึ้นเข้ามาครับ พี่ตั๊กพี่ตั๊กพี่ตั๊กไม่ดีแล้วครับแหมเกือบนะถือหลังไม่ได้ครับเม้งมาประคองไม่ได้ หมอมวยโดนนำมาแล้วนะครับ แหม เปลี่ยนฝั่งไปทางขวาครับ พี่เป็ดนะ
เป็ดมาแล้วเปลี่ยนโอ้โหลูกนี้ติดนะ ถือว่าสูสีเลยครับคู่นี้นะ
ใช่ครับผมว่าทุกแมตช์นะฮะวันนี้คู่นี้นะ
ทุ่มมาให้เมย์
หลอกหลอนนี่เป็นทีมจอมบุกอยู่แล้วฮะ เป็นทีมที่ทำประตูได้เยอะนะฮะ
อ้าวพี่ตั๊กโอ้โหลูกนี้ไม่ทันนะ บอลมันแรงไปหน่อยครับ
แขนครับรายการสปอนเซอร์เราเต็มยังครับ
ครับ
รายการสปอนเซอร์เราเต็มยังครับอีกสนามครับ เดี๋ยวไม่เต็มนะฮะ ใกล้แล้วนะส่งได้นะครับ บนนะตัดมา ลูกนี้โอ้โหฮัทครับหลอกล่อได้ดีแต่ว่าโดนเมย์แก้มาได้ครับนัดนัดโดนดียัดมา
อ้าวลูกนี้ครับ
โอ้โหบอลมันสปรินไม่เป็นใจโอ้โหกระโดดตัวลงมาเตะมาเลยนะเนี่ยสลาตัน แม่ง ไอ้กับพี่หนุ่มนะ ไปแล้วฮะช้าๆครับพี่หนุ่ม จ่ายให้กับเมงเมงยองหลบแทงให้พี่นัทชุดเดียวโอ้โห ผู้สาประตูเลยโอ้โห
ลูกนี้น่าเสียดายครับพี่ตั๊กนะระวังกันด้วยครับ โอ้โหมีโอกาสเยอะเหมือนกันครับ WarmeR ฮะ อ่าดูจังหวะนี้นะพี่ตั๊กยกมาโอ้โหเป็ดยังไง
ไม่ใช่พี่หนุ่มยิงยับติดลามโบกีดี้
แม่
สตาร์ครับ เปลี่ยนฝั่งไปให้กับอนันดาครับนี่ฮะตัดเข้ากลางมาลูกนี้อ้าวไม่ดีเท่าไหร่ฮะพี่เป็ดเอ้าแล้วตรงนี้แยกไม่ได้หลุดไปทางซ้ายพยายามม้วนตัวหลบแต่ว่ายังโดนพี่เป็ดผูกพันแล้วก็แยกไปได้ครับโอ้โหเอาละฮะจ่ายมาให้พี่ตั๊กครับ พี่ตั๊กปล่อยขาน้องหลบไปดูดาวโด่งไปจะยาวไป แม่ เดี๋ยวโดนทั้งเตะปากประตูทางด้านหลอกหลอนนะ
หลอกหลอนนี่เปลี่ยนประตูมาใหม่ใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ ตอนแรกเป็นประตูไม้ครับตอนนี้เป็นประตูเหล็กนะฮะ
ตึงโป๊ะ นี่เราต้องให้ผมตึงโป๊ะด้วยนะครับ
ต้องใช่ครับผมรออยู่ครับ
อ๋อ
มีเสียงแฉด้วยครับ อย่างเงี้ยฮะอ่าพรุ่งนี้แล้วโอ้โห นัดกันไปสอยดูข้างหลังครับ รายการของเราช่วงท้ายจริงๆนะอีกประมาณหนึ่งเดือนนะ น่าจะจบนะฮะ แคนดิเดตตอนนี้ลุ้นแชมป์ก็จะมีมาสคอตครับโอ้ยลูกนี้อีกแล้วโอ้โหลิกกี้ครับเจ็บด้วยครับเจ้าตัว ไม่รู้โดนอะไรครับ ลิกกี้ครับ ไม่เป็นไรฮะ นี่ครับ ผมหน้าจอผุเลยฮะโอ้โหดูหน่วยก้านครับอย่าไปทนเขานะครับกระเด็นนะฮะบอกเลยฮะ ลูกนี้หลอกหลอนยังไม่ทุ่มอยู่ครับทุ่มเข้ามาให้กับลำครับลำไหลมาทางขวาให้กับตุนนะดุนเอาบอลลง แหมไปไม่ได้เหมือนกันนะต้องคืนหลังให้กับพีครับ โยนมาลูกนี้ได้โคเอ้าเกือบแหมกันเลย มาครับได้ทุ่มแล้วบอกเมื่อ ทุ่มมา ลูกนี้นัดเอาตัวรอดไว้ไม่ได้ครับโดนโดนแย่งไป เปลี่ยนมาทางซ้ายกับฮัทครับ ฮัท ฮัทโดนที่ตักพัวพันครับเตะออกมาลูกนี้ติดพี่เป็ดครับพี่เป็ดสายยาวพี่หนุ่มพี่หนุ่มไหลให้แม่งยิงลูกนี้ไหมไม่ยิงฮะ ลูกนี้นะเก็บบอลไม่ได้แล้วก็ดีไหมพี่หนุ่มอีกทีนึงพี่หนุ่มจ่ายให้กับนัทโดนอดุลแย่งมาได้ไม่ออกครับ เตะมาทีก็ติดเดชนะเป็นลูกทุ่มครับ แหมวันนี้โอ้โหบอกเมื่อโดนเล็บนะแต่ว่า สภาพไม่ได้เป็นรองนะไปพลาดจังหวะที่ให้เจ้าลำนี่ซัดเต็มเต็มข้อเลยครับลำนี่คมอยู่แล้วครับ แหม ประมาณว่ามาม่านี่ไม่ต้องใช้กรรไกรครับให้ลำตัดครับขาดแน่นอนนะ มาแล้วครับตรงนี้วอลเมอร์ เบรกแย่งบอลไม่ได้ไหมไม่ได้ดีเตะออกมาไม่ดีเท่าไหร่พี่ตั๊กคืนไปเบรก ล็อกหนึ่งที ไปไม่ได้ครับไหลมาลูกนี้พี่ตั๊กเตะอัดดุลนะฮะ ดุลโอ้โหดุลตัวนี้แม่เล่นดีจริงฮะมิกกี้เอ้าแม่ลืมบอลนะ เปลี่ยนตัวนะอาจารย์ แป๊บนึงนะ ดูนะ จ่ายไป นายยูนะเตะลูกนี้ติดนะ อ่าฮะทางวอลเมอร์ก็เปลี่ยนนะหลอกหลอนก็เปลี่ยนนะเอาดุล ออกไปครับเอานายยูออกนะฮะ อะไรนี่อ้วน อ้วนแล้ว ลูกนี้ดุลนะ ที่เปลี่ยนลงไปวิซีนะครับ โอ้โหศูนย์หน้านั่งโยกเลย ครับ เบงครับไหลมา
เริ่มเริ่มกระชาก
โอ้โห
เคลียร์ จังหวะสุดท้ายเคลียร์ได้สวยงามมากครับ
ใช่ครับก็ใช้คลินิกครับเลยเคลียร์ครับ
คลินิกนี่คลินิกนี่ต้องไปหาหมอใช่ไหมครับ
ใช่ครับหาหมอสมพลนะหมู่บ้านผมเองนี่หมอเด็กนะ พี่ไก่ต้องไปรักษาก่อนเลยนะกับหมอเด็กครับเขาชอบกินเด็กนะ มาวิกกี้มาแล้วครับจ่ายครับ ไหลมากันเลิศครับเลิศพยายามเลี้ยงหลบไปแต่ยังมีวีครับมาจ้อแจ้เตะออกไม่ได้ครับ เป็นลูกเตะมุมเลิศ ไปเดชเดชพี่ตาพี่ตาพี่ตาทำไงยังยังโอ้โหโดน จังหวะสุดท้ายโดนเตะออกฮะ แม่ สีแน่นอนนะ ทีมที่เล่นเกมลุก ได้ดีทั้งคู่นะฮะ ทีเด็ดของเจ้าวอร์เมอร์ที่ก็มีเจ้าเลิศนะฮะลงมาแล้วด้วยนะส่วนทางด้านหลอกหลอนนี่ก็ลำนะ มาแล้ว เลิศยิง แหมไม่มีอะไรนะ ผู้สับประตูกินนิ่มนะ ลิกกี้ครับ ลิกกี้ไหลมาให้กับดุม ดุมจ่าย ทีหนึ่งได้ครับหัวพันที่เหลือลิกกี้ใช้ความใหญ่ลงทางขวาซัดลูกนี้โอ้โหพี่โดนมา แม่ไปลูกนี้ไปหัวไปยังไง แม่ โดนครับ ลูกนี้ ไม่ ไม่อะไรครับเนี่ย ที่ก็ภาคด้วย ผมไม่ได้ เอาผู้หญิงภาคบ้างเปลี่ยนบรรยากาศ พี่ตาครับไหลมาให้เม้งเม้ง
เม้งเม้งเม้ง
เม้งโอ้โห ประตูซุปเปอร์เซฟโอ้โหเป็นรางวัลคลิปพิเศษที่สุดคลิปครับ
พี่เป็นไรครับคุณเต๋
คุณอยากรู้ไหมฮะ
อยากรู้
ลายส่วนตัวผมมีพี่พี่ add มาเลยพี่ทักผมมา
ผมบล็อกผมบล็อกไลน์คุณ
ต่อบล็อกเลย
เลิศเจ้าเลิศจริงใจ
พี่ไม่คิดว่าผมจะบล็อกพี่โอ้โห ครับพี่ตั๊กยอดแม่
ครับ พี่ตั๊กครับพี่ตั๊ก
นี่ฮะยิงด้วยอีซ้ายครับบอลพุ่งเสียบสามเหลี่ยมฮะสุดปัญญาที่ผู้สัประตูจะเซฟไม่ได้ครับตามมาแล้วครับ
ชื่อจริงของเขาอเล็กซานเดอร์ตักกี้ครับ
เป็นญาติกับตุ๊กกี้ไหม
ไม่ใช่ครับ
ผมเล่นมุกไม่ออกพี่แต่มันไปไม่เป็นยังไงไม่รู้อ่ะมีความฮา
มาดูกันใหม่ครับหลอกหลอน
ใช่ครับ
หลอกหลอนเคลียร์
นี่ฮะลิกกี้ระเบิดนะ อ่าลิกกี้โอ้โหลูกนี้ ไปชนพี่เดชนะ พี่เดชที่ตัวเล็กอยู่ด้วยนะโอ้โหแต่ตัวยิ้มเขินเลยฮะบอกโอ้โหประกันไม่รับเคลมเลยฮะอันนี้ ได้อยู่แล้วสำหรับโรเบอร์มาแล้วฮะ เป็ดครับจ่ายมาซัดคืนที่เป็ดนี่ครับพี่เป็ดเรือ skill โยกมาครับ ไหลมาทางซ้ายพี่เบงเบงล็อกหลบยิงด้วยขวาโอ้โห หมดจบจริงๆฮะเจ้าเบงครับแม่ น่าดีใจเลยโอ้โหออกอาการเท่เลยผมชอบเลยเขาเรียกท่ากระดึ๊บเลย น้ำอยู่ดีๆครับแม่หมูไปแผ่วครับทางด้าน หลอกหลอน FC ฮะ ผมเชื่อว่าใส่กันมาแน่ครับพี่จ่ายครับ
ยังมีเวลาอยู่ครับหลอกหลอน
ใช่ครับ
สู้ๆครับ
ใช่ครับ ผมเชื่อว่าหลอกหลอนใส่กันลุกมันแน่ครับแม่
ผมเคยโดนเขายิงมาแล้วหลอกหลอนผมจำได้เลยตี
ครับ โดนยิงได้ไงฮะพี่ไปยืมตังค์เขาไม่คืนเหรอ อ้าวพี่หนุ่มลูกนี้ไปแซงมะพร้าวครับ พี่เคยโดนยิงเมื่อไหร่ฮะตอนไหนฮะ
ผมแข่งบอลถ้วยวันอังคารครับเจอทีมครับ
นะครับ เป็นบอลถ้วยน้ำพริกใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ เจอทีเด็ดหลอกหลอนท้ายเกมครับโอ้โห
เจ้าด็อกหรือเปล่าครับ
เจ้าล้อเลยครับ
อ่าด็อกหายไปเลยนะ
เจ้าล้อเจ้าดำครับเจ้าล้อเจ้าลำ
หายไปเลยนะฮะเจ้าด็อกนะฮะไม่รู้ไปไหนฮะ หลังนี่ ไม่ออกมาเลยนะคิดถึงครับ
น่าจะไปงานครับวันนี้เจ้าล้อเจ้าดอไปงาน
ไหลมาลูกนี้ดุนเตะมายังได้อยู่นิกกี้ครับ
นิกกี้กดทางขวาโอ้โห
อัพเข้ามาโอ้โห
เต็มข้อดีนะเจ้าเจ้านิกกี้เนี่ย
นิกกี้ลัมเบิร์ตนะ
นิกกี้ลัมเบิร์ต จังหวะยิงของเขานี่เต็มข้อมาก
เมื่อวานแมนยูชนะใช่ไหมครับ
ๆไม่รู้ครับผมไม่ดูผมเชียร์ทีมชาติไทยครับ
อ๋อครับมีใครเป็นไอดอลหรือเปล่าครับ
ไม่มีครับ
ผมนี่หน้าตาเหมือนพี่ตองโดผมเลยเชียร์โดนะพี่ตองตีนะ อ่าลูกนี้เริ่มครับเสียครับพี่นุ้นนะ แย่งไม่ได้เอาเจ้าเอาเจ้าปอนลงไปแล้วสำหรับหลอกหลอนนะครับ
ครับ
นี่ครับเมกเมกเมกเอา สกัดมาได้พี่หนุ่มนะพี่ตั๊กถือหลานได้ไหม เมกเมกไปไม่ได้ต้อง
แม็กถ่ายไปให้พี่เป็ด
นี่ฮะ
โอ้วันนี้พี่เป็ดปล่อยผม
ผมตัดผมมาใหม่เลยฮะผมบอกแล้วทรงเดียวอนันดาตอนที่เล่น ไอ้นี่เลยฮะ อะไรนะหนังเรื่องนี้ฮะปืนใหญ่จอมสลัดนะฮะ
อ๋อ หล่อเลยนะครับ
รอเลยนะอ้าวมาแล้ว
อ้าวลงมาแล้วครับ
ปอนปอนโอ้โห เจ้าปอนนะ นี่ทำได้ไม่ดีเท่าไหร่เลยเลิกนี่เซฟในสายตาไปแล้วฮะโอ้โห วันนี้ผู้รักษาประตูอย่างเจ้าเท่งไม่มานะแต่ว่าเจ้าเล่นี่โอ้โหนี่ก็จอมเซฟเหมือนกันนะ
นี่ก็จอมเซฟนะครับ
ใช่ครับที่บ้านก็ทำตู้เซฟนะฮะ เป็นยี่ห้อลัคกี้ครับ มาครับจ่ายมาครับ
เป็ดพี่เป็ดถ่ายบอลมา
อ่า เม้ง
พี่เป็ดถ่ายบอลมาทางขวาทางซ้ายโอ้โหพักอกนะ
นี่ฮะพี่เอก พักนมฮะอารมณ์โอ้โหพี่ตั๊กใจคอครับ แค่ แกยิงยับเลยฮะลูกนี้แหมไม่มีอะไรครับ เตะขึ้นมาครับ บอลไหลไปให้กับมาโนลาสนะครับ ติดครับ แม่วันนี้หลอกหลอนนี่มา มาไม่เยอะนะครับ ชาคิดนี่ก็ไม่มานะโอ้โหคิดถึงครับผมเรียกเขาจักริดอยู่นานนะฮะเขาบอกชาคิดนะพี่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกพี่จะเสนออ่านทำไมนะเขาบอกผมนะ
ทีมหลอกหลอนนี่ชื่อเพราะๆหลายคนนะครับ
ใช่ครับชื่อเขาจะแบบหล่อๆฮะ
ชาคริส อ่า
ใช่ครับ
แล้วน้องนะชื่ออะไรมิโนลาส
อ่ามาโนลาสนะ
มาโนลาสชื่อเพราะนะครับ
อ่า ชื่อใจเพราะกว่าครับ
ตรงไหนครับ
ใจแปลว่าเจ้าชายเลยครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับแต่ถ้าเจ้าใจนี่ไม่ดีนะฮะ ผมรู้นะพี่ภาษาจีนอ่ะมาครับ
ครับ
โอ้โหลูกนี้บอลนะ ห้ามสไลด์นะฮะ ห้ามสไลด์นะครับสนามเราถ้าสไลด์นี่ต้องไป เอ็ม เค ครับเป็นหมูสไลด์ครับอร่อยครับ ลูกห้าบาทนะครับลูกราคาถูก คุณต้องเข้าใจผมนะฮะผมเคยเตะบอลมาก่อนนะฮะฉายาตีสองลูกร้อยนะ
ทำไมอะครับ
ไปแข่งบอลครับสิบหกนัดโดนไปเก้าสิบแปดประตูฮะอีกสองลูกครบร้อยครับ ลูกนี้ลอดยัดเข้ามายังเก็บกินไม่ได้ครับผมก็เลยเก็บกดนะหลังจากนั้นผมเลยเลสิกครับผมเลยเตะบอลไม่ได้ครับต้องมาพากบอลแทนนะฮะ
ก็ดีครับยังได้ทำสิ่งที่ตัวเองรักอยู่วันนี้
ใช่ครับ
แล้วได้นั่งข้างคนรักด้วยครับ
โอ้โหจริงๆนะผมจะอ้วกเลย เล่นใหญ่เลยนะฮะ ผมถามเลยนะตอนพี่จีบแฟนพี่พี่ใช้มุกแบบนี้เลย ไปครับไม่สนใจนะดูเกมดีกว่าใช่ครับ
ดูเกมต่อนะครับ
อย่านอกลู่นอกทางครับแต่ห้าสิบห้าสิบก็ต้องระวังนะฮะแหมค่อนข้างอ้าวพี่มาร์คจัดขึ้นมาลูกนี้ลอดยิงโอ้โห
ไหนลงขึ้นมา เลิกเลิกโอ้โห
เต็มเลยครับ
เต็ม
ข้อเลยครับ โอ้โห พี่จ่ายนี่
จ้าจ้าจ้า
อ่ายังไงฮะพี่เดชครับโอ้โหวันนี้น่วมเลยฮะ เอาน้ำปลาเชงครับมาลูบๆครับ มันเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ เมื่อนักบอลโดนนี่จะหายนะครับ แต่ห้ามเข้าตานะครับเดี๋ยวตาบอดร้องเรียนไม่ได้ด้วยครับออยไม่รับประกันครับ แต่ถ้าอยากเจอความมันนะฮะให้มาวันอาทิตย์นะครับ ดูบอลเหมือนดู
ทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีนะครับ
มวย อะไรครับผมที่แรกเหรอครับ
ใช่ครับ
ทำไมเร็วจังเลยครับพี่โกงมาครับเนี่ย
บอล บอลมันครับ
โกงเวลาแล้วครับ มันเร็วไปนะฮะ อีกหน่อยแล้วตั้งลีกใหม่นะฮะเซลฟี่ลีกครับถ่ายรูปสามสิบนาทีครับแข่งสิบนาทีพอครับ คุณมาลูกนี้ครับ ยังไงฮะ พี่เป็ดครับตากออกมาได้ โอ้แล้วก็ออกไปถึงวีครับ วีลงมาลูกนี้ถึง เลิกแล้วก็ออกไปเลยครับโอ้โห เกมมาอยู่ช่วงท้ายเกมของครึ่งแรกครับแหมบอลสูสีแบบนี้ครับ จังหวะมีเนี่ยต้องทำให้ได้ครับมีจังหวะต้องยิงให้เข้าครับไม่งั้นแพ้บอกเลยครับ สูสีครับ โหม่งมาลูกนี้อ่าชนกันแล้วฮะ ได้ฟาวล์ไหมครับไม่ได้ด้วยฮะ โอ้โห บอล แล้วก็หมดเวลาครึ่งแรก